ทัศนคติไม่ดีไม่ผ่านเกณฑ์ของ Fulbright ครับ
คิดว่าหลายๆคนคง มีหวังเล็กๆแล้วว่าเฮ้ยฉันสาวกว่าฉันน่าจะได้ละอยากรู้ว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาคัดเลือกคนที่ตรงไหนอะคะ คือสำหรับอูเนี่ย Fulbright คิดว่าต้องเป็นคนเลิศเลอ perfect มาก
จะเป็นคำถาม เป็นประจำว่าเอ้ยถ้าเกิดต้องได้เกรดสูงเท่านั้นใช่ไหม TOEFL สูงเท่านั้นใช่ไหม แต่ว่าเวลาผ่านการสัมภาษณ์แล้วเนี่ยจะบอกเลยว่าด้วยความที่ว่า Fulbright นะครับเป็นทางทำงานระหว่างสองรัฐบาลเนี่ย ครึ่งหนึ่งจะเป็นชาวอเมริกัน ครึ่งหนึ่งจะเป็นชาวไทย เพราะฉะนั้นคะแนนออกมาแล้วมันค่อนข้างโปร่งใส แล้วมันจะมี
ค่ะ
8 ข้อในการคัดเลือกนักเรียนทุน Fulbright ถามมาตรงนี้ก็ดีแล้วว่านักเรียนทุน Fulbright ทางคณะกรรมการไม่ได้ดูเฉพาะเกรด ไม่ได้ดูเฉพาะคะแนนผลสอบ TOEFL ที่สูงส่งเท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าทาง Fulbright เราจะค่อนข้างสนใจกับอนาคต คนที่เรียนทุน Fulbright นั้นกลับมาต้องพัฒนาประเทศ เพราะว่านักเรียนทุน Fulbright นั้นจบแล้วจะต้องกลับมาประเทศไทย ห้ามทำงานในประเทศสหรัฐอเมริกา 2 ปี ห้ามทำงานในแผ่นดินสหรัฐอเมริกา 2 ปี เพราะฉะนั้นจะต้องกลับมาประเทศไทย เพราะฉะนั้นเขาต้องมีความใส่ใจที่เป็นผู้นำในอนาคต ใส่ใจชุมชน ใส่ใจ กับสาขาวิชาที่เขาต้องการ และนำสาขาวิชานั้นเนี่ยนะครับมาพัฒนาประเทศไทย อันนี้คือต่อไปก็คือว่ามีคนหนึ่งเหมือนกันครับ เมื่อตกลงกันแล้วว่าเราจบแล้วต้องกลับมาทำงานที่ประเทศไทย ปรากฏว่าไปทำงานที่นิวยอร์ก ปรากฏว่าเมอร์ริลลินช์เนี่ยจองตัว ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ แล้วก็ลืมไปว่า เอ้ย เนี่ยได้เงินสูงมากก็ลืมไปว่า Fulbright ต้องกลับมา ปรากฏว่าได้ทำงานที่นั่นเดือนแรกปุ๊บเนี่ย ได้รับเงินเดือนพอได้รับเงินเดือนปุ๊บทุกอย่างออนไลน์หมด Social Security อะไรต่างๆปรน้องคนนั้นก็ตรวจสอบว่าเอ้ยอันนี้เป็นนักเรียนทุน Fulbright คุณผิดกฎเพราะฉะนั้นต้องส่งตัวกลับทันทีภายใน 48 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็ห้ามกลับเข้าไปทำงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยห้ามกลับเข้าไปในสหรัฐอเมริกาเลยแหละไม่ว่าจะทำงานหรือเที่ยวเนี่ย10 ปี blacklist ซึ่งเหตุผลมันจะแรงมาก แต่ว่าขอให้กลับมาพัฒนาประเทศ 2 ปีนะครับ แล้วก็หมดจากนั้นก็ค่อยว่ากัน
ก็คือบังคับเลยว่าคุณเรียนจบปั๊บคุณต้องกลับมาพัฒนาประเทศ2
ใช่
ปี
ก็เหมือนกับว่าได้ทุนไปนะ นิดนึงคุณโดยที่ว่าทุน Fulbright ไม่มีการผูกมัดทั้งสิ้น
ค่ะ
ไม่มีการที่ว่ากลับมาทำงาน3เท่าเหมือนองค์กรบางองค์กร หรือว่าต้องใช้อะไรนะ
ค่ะ
เวลา3เท่าต้องใช้เงิน2เท่า3เท่าไม่ใช่ Fulbright จบมาแล้วก็ไปทำงานอะไรก็ได้ ไม่ได้มีผลข้อบังคับ แต่ว่าขอให้อยู่ในเมืองไทย2ปี
หมายความว่าถ้าสมมติว่า หลังจากทำงานเมืองไทย2 ปีแล้วจะกลับไปทำอีกที่ต่างประเทศได้ไหมคะ
ได้ครับได้กับสหรัฐอเมริกาได้ขอให้หมดล็อก2ปี
ก็ได้ แต่ขอให้
ถามว่าเขารู้ได้ยังไงเพราะว่าระบบเดี๋ยวนี้มันตรวจคนเข้าเมืองมันง่ายนิดเดียวทุกอย่างมันออนไลน์เหมือนกันหมด ก็จะมีวันที่ที่ระบุชัดเจนครับ
หลังจากที่อูดูเนี่ย ดูสาขาเนี่ยมันจะมีหลายสาขามากเลยอะค่ะพี่อันนี้คือเขาเลือกเองหรือว่าเรามีทุน สาขาแยกให้อะค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ครับคือสาขาเนี่ยจะบอกว่าหลายๆคนจะงงว่า Fulbright มีแค่7สาขา
ค่ะ
ทุนปริญญาโทเนี่ยนะครับ คนที่สมัครทุนนะสามารถเลือกสาขาของตัวเองได้ยกเว้นสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพแพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์รังสีวิทยาสาธารณสุขศาสตร์แล้วก็ เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรพวกนี้ห้ามสมัครเพราะว่าสาขาพวกนี้เนี่ยต้องเรียนต่อเนื่องและไม่ได้ปริญญาโทซึ่งมันชัดเจนก็เลย
ค่ะ ค่ะ
Fulbright ทั่วโลกก็เลยตัด นอกนั้นเนี่ยน้องสามารถเลือกได้เลยว่าจะเรียนสาขาอะไร
เลือกได้เอง
โดยระบุในใบสมัครเลยว่าจะต้องอยากเรียนสาขานี้แล้วก็เขียนใบสมัครมาให้สอดคล้องกับสาขาของตัวเอง
สามารถเลือกสาขาได้เองสามารถเลือกมหาวิทยาลัยได้เอง
มหาวิทยาลัยนั้นได้เองใช่ครับเมื่อเป็นนักเรียนทุนแล้วมาเลือกเองได้เลยไม่ได้บังคับ
ได้เอง
เพราะว่าถ้าเกิด Fulbright บังคับว่าคุณต้องเลือกสาขานี้สาขานี้ปุ๊บเดี๋ยวเกิดได้ไม่ได้ขึ้นมาหรือเรียนไปแล้วไม่ดีเงี้ยจะมาโทษ
ค่ะ
Fulbright ไม่ได้คือเลือกเองเลย
ก็คือค่อนข้างเป็นทุนศึกษาต่อต่างประเทศที่ค่อนข้างฟรีสไตล์ในเรื่อง
ฟรีสไตล์มากใช่ครับหลายๆอย่างค่อนข้างยืดหยุ่นมากครับ
อืม ค่ะ แล้ว สัดส่วนของทุนเนี่ยเท่าที่อูดูเนี่ยคือคนที่จะไป เรียนต่อต่างประเทศที่ขอทุน Fulbright ไปส่วนใหญ่จะเป็น ทุนปริญญาตรีหรือว่าระดับบัณฑิตศึกษาค่ะพี่
ก็จะมีทุนเด่นๆก็คือจบตรีที่นี่แล้วไปต่อโทที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าจบ
ค่ะ
ตรีกับโทที่นี่แล้วไปต่อปริญญาเอกแต่ปริญญาเอกเนี่ยจะจำกัดสาขาเฉพาะสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ ไม่ค่อยเปิดกว้างเหมือนกับทางทุนปริญญาโทครับ
อืมค่ะ
แต่เน้นนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดมีท่านผู้ปกครองนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย จะต้องเน้นว่าเป็นสัญชาติไทยจบปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยในเมืองไทย เท่านั้น มหาวิทยาลัยสัญชาติอื่นที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ คือตรงนี้ค่อนข้างเป็นสาระมากก็ไม่อยากเอ่ยชื่อมี2มหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเขาเป็นสัญชาติอเมริกัน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นคนไทยก็จริงแต่ไปเรียนที่นั่นจบมาปริญญาตรีไม่ได้สมัครไม่ได้เพราะถือว่าไปจบมหาวิทยาลัยที่เป็นสัญชาติอื่นที่ไม่สัญชาติไทยแต่อย่าง ABAC Assumption University เนี่ยเป็นสัญชาติไทยเป็นคนไทยเพียงแต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารในการสอนซึ่งได้อยู่แล้วสมัครได้
ค่ะ อันนี้ถือว่าได้
ครับ
ถ้าถือสัญชาติไทยไปเรียนต่อต่างประเทศก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้คือเปิดเฉพาะคนไทยเรียนในประเทศไทยเท่านั้น
มหาวิทยาลัยในเมืองไทยมหาวิทยาลัยสัญชาติไทย
เท่านั้น
ครับ
อย่างนี้นี่เองนะคะ อย่างนี้ ได้ข่าวว่าช่วงนี้กำลังเปิดรับสมัครด้วยอยากให้พี่ช่วย
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวว่าตอนนี้เนี่ยทุกท่านลองเข้าไปเว็บไซต์ของ Fulbright www.fulbrightthai.org เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เปิดรับสมัครปริญญาโทกับปริญญาเอกอยู่
ค่ะ ค่ะ
คือจะเป็นทุกช่วงนะครับหลังจากปีใหม่มาเนี่ยนะครับจนถึงกลางเดือนเมษาเนี่ยจะมีทุนปริญญาโทปริญญาเอกเปิดทุกปีอยู่แล้วเป็นเวลาที่กำหนดแน่นอนทุกปี พลาดปีนี้ปีนี้คุณสมบัติไม่พอไม่ครบก็ปีหน้าก็ลองใหม่ก็ได้
เราเปิดทุกปีอยู่แล้ว
เปิดทุกปีอยู่แล้วครับ
ฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะเผื่อว่าจะได้อันนี้อู้ชอบคำนี้มากเลยคำว่า
ใช่ครับ
Fulbright Family เนี่ยเขาบอกว่าได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันแรกที่รับทุนอยากให้พี่นิ้งช่วยเล่านิดนึงค่ะว่าคืออะไร
ก็ Fulbright Family นะครับมันเริ่มมาจากการที่ว่าภายในออฟฟิศมันมีแค่10 คนมันก็ทำงานแบบอบอุ่นอยู่แล้วแล้วเราก็อยากให้มีความแตกต่างก็ไปสำรวจดูว่าแต่ละทุนเนี่ยที่เป็นทุนความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นเนี่ยก็หาน้อยมากแทบจะไม่มีก็มีทุน Fulbright เนี่ยเราก็อยากทำให้ทุน Fulbright เนี่ยไม่ใช่มาแค่มารับทุนมาเจอกันวันสมัครมาเจอกันวันปฐมนิเทศแล้วก็ไปเจอที่สนามบินแล้วก็ไปแต่ว่าทุน Fulbright เนี่ยสมัครปีนี้แล้วเรียนต่ออีกปีหนึ่งเราก็มีเวลา1 ปีในการทำใบสมัครในการที่ทำกิจกรรมร่วมกันในการที่จะมีเรียนรู้ร่วมกันระหว่างศิษย์ปัจจุบันกับศิษย์เก่าซึ่งตอนนี้ Fulbright มีอายุ61 ปีแล้วปีนี้เนี่ยศิษย์เก่าใน Fulbright ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็มีเด่นๆทั้งนั้นก็จะมารวมกันกิจกรรมร่วมกันสร้างเครือข่ายให้กว้างขวางมากขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากที่ว่าเราถ่ายทอดจากความที่เป็นครอบครัวจากทำงานแล้วเนี่ยถ่ายความเป็นครอบครัวให้กับน้องๆด้วยเขาจะได้รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าทุนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นรับทุนอย่างเดียวแล้วไปรับทุนกลับมาแล้วเป็นของรัฐบาลซึ่งเป็นภาษีของทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วกลับมาพัฒนาประเทศจะได้กลับมาแล้วนำความรู้นั้นมากลับมาพัฒนาประเทศจริงๆไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วก็หนีหายไปโดยที่ว่ายิ่งทุน Fulbright ไม่ได้ผูกมัดด้วยแล้วเนี่ยนะครับหนีหายไปแล้วก็ไม่ได้ไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเลยอยากให้เขามีความรู้สึกตรงนี้เหมือนกับให้มีความรู้สึกดีๆกับทุน
ค่ะ
Fulbright ครับ ถึงแม้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาก็ตามแต่ว่านะณขณะหนึ่งช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย Fulbright ให้ทุนคุณแล้วคุณคิดว่าคุณจะ นำสิ่งนี้ไม่ต้องทำให้ Fulbright ก็ได้แต่ทำให้กับประเทศชาติหรือชุมชนที่เขาอยู่ครับ
อืมค่ะตั้งแต่พี่ทำ คลุกคลีกับทุน Fulbright มานานเนี่ยพี่รู้สึกว่าทุนนี้ให้อะไรกับคนที่ไปเรียนบ้างคะ
ในความที่ว่าตัวเองไม่เคยได้รับทุนนี้นะครับซึ่งอิจฉามากทำแต่ทุนให้ไปให้ไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าทุนนี้นะครับเหมือนเป็นทุนให้เปล่าอ่ะ ซึ่งหายากแล้วอยากให้ทุกคนคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมารับทุนนี้ได้ อ๋ออีกอันหนึ่งที่เป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีมากๆทุน
ค่ะ
Fulbright นะครับ รับสมัครคนที่สมัครเนี่ยสามารถสมัครเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องจบปริญญาตรีเพราะเดี๋ยวนี้จบปริญญาตรีไม่จำเป็นต้องอายุ21ใช่ไหมครับอาจจะ22
ค่ะ
23คนทำงานมาแล้วเรารับจนถึงอายุ58ครับ อายุ58ก็สมัครได้ไปเรียน2ปีกลับมาสามารถมาพัฒนาประเทศได้เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าวัยเกษียณแล้วจะทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เป็นช่วงชีวิตที่ยาวมากที่สมัคร Fulbright ได้แล้วสมัครกี่ครั้งก็ได้ ไม่ใช่ปีนี้พลาดปีหน้ามาใหม่ได้ปีหน้าพลาดอีกปี2ปีได้ก็กลับมาใหม่ได้แล้วเรียนทุน Fulbright หลายๆคนก็สมัครตั้ง 3-4 ครั้งถึงจะได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับกลัวอย่างเดียวคือจำหน้าพี่ได้นั่นเอง
แล้วมีในกรณีที่เคยได้ทุนนี้แล้วกลับมาสมัครเพื่อไปเรียนต่อเอกบ้างไหมคะ
ยั
ยังไม่มี
งไม่มีเพราะว่าทุนปริญญาเอกเนี่ยเพิ่งเริ่มทำเมื่อปี 2007 เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไม่กี่ปีฮะ
อ๋อค่ะ ยังไม่มี
สมัครได้กี่รอบก็ได้ครับพยายามมาหลายๆครั้งครับ
ถ้างั้นใครที่สนใจทุน Fulbright นะคะสมัครแล้วสมัครอีกจนกว่าคณะกรรมการจะเบื่อหน้าเราไปก็ได้อยู่นะคะ ตอนนี้ดีกว่าอาจจะมีคนน้องๆนั่งอยู่อาจจะมีใครอยากถามเกี่ยวกับทุน Fulbright มีใครสนใจที่จะถามคำถามไหมคะ มีน้องอยากถาม
อ๋อถ้าเกิดเป็นทุนปริญญาโทให้เวลา2ปีห้ามและหลักสูตรที่เสนอมาห้ามเกิน2ปีแต่น้อยกว่า2ปีได้ไหมได้อย่างเช่นหลักสูตรกฎหมายเนี่ยก็เรียนแค่ปีเดียวหลักสูตร MBA บางมหาวิทยาลัยก็เรียนแค่ปีครึ่ง นะครับอีกอันหนึ่งขอบคุณที่น้องถามมาก็เลยนึกต่อไปว่าทุน Fulbright มี สิทธิพิเศษตรงที่ว่าเมื่อจบแล้วเนี่ยสามารถฝึกงานได้ Academic Training ได้อีก12เดือน
ก็คือ1 ปีถ้าสมมติว่าหลักสูตรนั้นมีแค่ปีเดียวอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่เป็นครับจบ2ปีก็สามารถ Academic Training ได้12เดือน
อนุญาตให้
ขอให้จบหลักสูตรนั้นแต่ต้องเป็นการฝึกงานที่เกี่ยวข้องกับสาขา
ที่เราเรียน
ปริญญาเอก